สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับคุณป้าชื่ออะไรคะ
สีไม้ทองดีค่ะ
สม สมศรีนะคะ นี่เป็นงานโอท็อปของจังหวัดอะไรคะป้า
นครสวรรค์
อ๋อ นครสวรรค์ แล้วงานโอท็อปชิ้นเนี้ยค่ะ ที่นู่นมีการตอบรับยังไงบ้างอะคะ
ป้านี่เป็นการตอบรับดีมากผลตอบรับจะดี เพราะว่าของป้าจะเป็นของโบราณ โบราณแล้วเราเหมือนกับเราพลิกฟื้นขึ้นมาใหม่นะคะ
แล้ว การที่ป้าขายอยู่ที่นู่นนะคะ ป้าขายอยู่จังหวัดใดคะ
ป้าจะไม่มีหน้าร้านนะคะจะมีแต่ที่บ้านที่นครสวรรค์เลย ก็มีขายทางเว็บไซต์บ้างแล้วก็มาออกงานแบบนี้ ออกงานใหญ่ๆก็จะมาออกงานลูกค้าก็จะ สนใจเยอะ
อ๋อค่ะ ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่คะพวกอย่างเงี้ยค่ะ
ราคาเริ่มตั้งแต่ 5,500 บาทจนถึง14,000 บาท
คือตัวนี้เท่า
ตัวนี้ 9,000 ตัวนี้9,000 ถ้าชุดนั้น6,500
อ๋อ
บาท
อ๋อ
ถ้าเป็นเปลนี่7,000 บาท
ได้รับโอท็อป กี่ดาวคะของจังหวัดอ๋อสี่ดาวเลยเหรอคะ
สี่ สี่ดาวของกรมพัฒนาชุมชน
อ๋อค่ะค่ะงั้นขอขอบคุณนะคะที่ให้สัมภาษณ์